เพื่อยูทูบเบอร์เฮานี่นะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะคือ
โอ้โห มาอีกแล้วนะคะ
ร้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ มีมะพร้าวนะคะ นี่ไงมะพร้าวเนาะอันนี้คือมะพร้าวที่ที่ไหว้องค์ปู่แล้วบอกหรือยังเนี่ยยังเนาะ
วันนี้แม่ผู้ใหญ่จะเปิดร้าน
มีนึ่งปลานะคะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิดอีกหน่อยเปิดอีกเปิดอีกนี่ไง
ก็จะมีนึ่งปลาแล้วก็จะมี
นึ่งปลาน่ากินน่ารับประทานจังเลยนะคะ
ข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเนาะ
มีขนมจีน
นึ่งปลาก็ข้าวข้าวปุ้นขนมจีน
โอเคนะครับ
อ๋อนึ่ง
เอาเขาก็เอาเสื้อนี่เราไปกินเป็นกลุ่มเอา
อ๋อ กินเป็นกลุ่มเนาะ
เออ มันไปทั่วละตูไม่ได้เลย
ค่ะค่ะ ค่ะ และมะพร้าวนี่ไหว้หรือยังคะ
ยังเพิ่งเอามายังไม่ไหว้ค่ะ
อ๋อยังเนาะ
ถ้าไหว้แล้วจะเป็นอย่างนี้บอกเขาก็เอาไปใส่นู่นแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
โทรศัพท์
ไหน โอ้
ก็แม่ดาก็เห็นอยู่ว่าจะมีไหว้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเห็นดอกไม้พวงมาลัยอยู่นี่ไง
โอ้ยจะแมนเนาะ
นกครับ
ก็แม่ผู้ใหญ่จะเปิดร้านเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เปิดร้านคืออันนี้เอามาเลี้ยง FC เหมาแล้วค่ะ
ว่าไงคะ
FC เหมาแล้วเอามาเลี้ยงยูทูบ้เบอร์ค่ะ
โอ ไม่ได้ขายหรอกค่ะตำมะหุงนะคะ
เปิดร้านเลี้ยงนะเพราะว่า FC เหมาให้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ขายค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ
ก็จะนึ่งปลา กินเป็นกลุ่มๆกันนะคะ จะได้กิน
เขาเขาไปฉีดยาหรอวะ
กันทั่วหน้าเนาะนี่นะคะก็จะมีผักนะคะ แล้วก็มีขนมจีน มีปลานึ่งนะคะ น้ำน้ำพริกมะนาวนะคะ
โอ้เขาไม่ได้ขายจ้าไม่ได้ขาย
ทั้งลมทั้งฝนทั้งเสียงฟ้าร้องนะคะ
นี่นะคะ โอ้โห
ที่ยูทูบเบอร์ที่นี่บอกนะคะ
มาเขาเฮซีดบอกเลย
ไปค่ะ มีผลไม้ฮะ
ไปชื่ออะไรเนี่ย
ไป
อ๋อ หนูนา หนู ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อรัตนา
จ้าจ้าจ้า
เอาถุงค่อยไปไหนแล้วล่ะ
เอามาเอาดูป่านั่น มันซักกระตุกออกมานะมันมีกระตุกอีกสองตัวอยู่
ไปดูค่ะ ไปดูชุดไหว้นะคะ อันนี้เสียสังเสร็จแล้วบอกคะ
สั่งเสร็จแล้วเจ้ายืนอยู่
อ้าวกินไหม
ไม่กิน ค่ะ แล้วก็จะมีชุดของแม่ผู้ใหญ่อีกนะคะ มาไหว้นะคะ ไว้นี่เหรอวะ
เอ้าไทยสูงสูงบารมี
บารมีองค์ปู่จงหนุนส่งนำพาแม่ดาให้ สู่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดนะคะ สาธุ
พี่หนูนาพามาดู พามาดูค่ะ บอกว่าองค์ปู่ไม่เสียหายนะคะ แต่นั่งร้านน่ะ
อ้าวขอละมงงใส่อันขนมจีนข่อย
ปลิว
มีโฆษณาอยู่นะครับคุณขอบคุณมากครับพี่คานิกานะครับ
ค่ะ เที่ยงก็มากินข้าวกับปลาด้วยกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นเอ่อเมี่ยงปลานะฮะอุ้ยนะครับเห็นแล้วน้ำ
ก็จะจัดให้เป็นกลุ่มๆนะคะ
น้ำลายไหลเลยตอนนี้ฮะโอ้
ก็จะจัดให้เป็นกลุ่มๆเนาะ
นึ่งปลาอย่างดีเลย นะครับผมเนี่ยเมี่ยงปลาอย่างดีเลย
อันนี้มาหิมาเฮ้ยอ่ะ
โอ้ยได้ได้ตั้งกล้องไว้กินแล้วนะเจียวเจียว
อันแจ่วดีเฮ้ยแจ่วดี
แจ่วก็ใส่ถ้วยเลย
นี่แจ่วเฮา
เจียวป่ะนี่โอ้ยเจียวนะน้ำจิ้ม
ค่ะ น้ำจิ้มเฮา
น้ำจิ้มนะครับแม่ใหญ่บอกว่าแจ่วนะฮะโอ้ยโชว์ไม่ก้อนนะฮะไม่ก้อน อะไรครับติดเหลืองอ๋อติดเหลืองก็คือจะไม่มีโฆษณานะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
พี่ดีไซน์ไทยนะฮะ
อ๋อเหรอติดเหลืองเหรอติดแล้วบอก
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ติดเหลืองแล้วบ่ไม่ได้โฆษณา
อ่าติดเหลืองก็จะไม่มีโฆษณาเข้าเวลาเข้ามาดูคลิปนะครับผมประมาณนี้นะ
อ้าวนี่เฮ้ยกินด้วยกันได้
จ้า
อืมเช้านี้นะฮะ
กินด้วยกันจะไปกินกลุ่มกับยายโจ้กับนู้นนะ
ครับผม
ใครจะเอาก่อนชุดนี้น่ะ
ครับ
ขอยละงึดอยู่ใส
อ๋อครับผม
อันข้าวปุ้นน่ะ
หืม
แม่คือเอาข้าวปุ้นมาอยู่บ่เหรอ
เอามาอยู่ดิมันอยู่ในถุงอยู่อยู่ในถุงนี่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 
พี่ทางหลังพี่เอามาข้าวปุ้นน่ะ
นี่ครับผม
พอไปว่างไว้แต่พุ่นเนาะ
เอาปุ้นถุงบางใหญ่